สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับครูปอมนะครับ วันนี้ คุณครูก็จะมาในหัวข้อบันไดเสียงนะครับ บันไดเสียง diatonic นะครับซึ่งเราก็จะแบ่งเป็น สองประเภทด้วยกันมีบันไดเสียง เมเจอร์ แล้วก็บันไดเสียง minor นะครับ แต่วันนี้คุณมาจะมาอธิบายบันไดเสียงเมเจอร์ขาขึ้นนะครับเมเจอร์ขาขึ้นทางชาร์ป นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วโน้ตเราก็จะแบ่งเป็นแปดตัวด้วยกันนะครับมีเสียง มีแปดระดับเสียงนะครับนะซึ่งจะเริ่มจาก บันไดเสียง C major นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี แปดตัวด้วยกัน อ่ะนะครับจะยกตัวอย่าง แปดตัวนะครับมีตัวที่หนึ่ง ด้านบนนี้ครูจะยกตัวอย่างนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่ สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่ หก ตัวที่เจ็ดและตัวที่แปดนะครับนักเรียนเห็นไหมครับว่าตัวที่สามกับตัวที่สี่ ตัวที่เจ็ดแล้วก็ตัวที่แปดครูจะเขียนติดกันนะครับ นะ มันมีโครงสร้างมาจาก เปียโนตัวนี้นะครับนะ นะครับ เนี่ยตัวที่สามกับตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด นะครับซึ่งโครงสร้างบันไดเสียง เมเจอร์นั้นนะครับเขากำหนดให้ ตัวที่หนึ่ง ไปตัวที่สอง ห่างหนึ่งเสียงตัวที่สองไปตัวที่สามห่างหนึ่งเสียงตัวที่สามตัวที่สี่ห่างครึ่งเสียงสี่ไปห้าหนึ่งเสียงห้าไปหกหนึ่งเสียง หกไปเจ็ดหนึ่งเสียงเจ็ดไปแปดหนึ่งเสียงเพราะอะไรครับดูจากโครงสร้างตรงนี้นะครับนักเรียน จากเปียโนจาก C ไป C sharp เนี่ยครึ่งเสียงเซมิโทนนะครับเป็นเซมิโทน C sharp ไป D อีกครึ่งเสียงนะครับเป็นเซมิโทนเช่นเดียวกันครึ่งกับครึ่งรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ ครึ่งกับครึ่งก็รวมกันเป็นหนึ่งนะครับนะ นี่เราก็ดูได้นะครับ เลไป มีนี่ เลไปมี ตรงนี้ ครึ่งเสียงเหมือนกันนะครับอ่าหนึ่งเสียงเหมือนกัน เนี่ยคราวนี้ มีไปฟาเนี่ยนะครับมีฟา ตรงนี้นะครับ มีกับฟา ก็จะกลายเป็นครึ่งเสียงตัวที่สามตัวที่สี่นะครับนะ ฟาไปซอน ฟาซอน นี่ก็หนึ่งเสียง ซอนลาหนึ่งเสียง ลาทีหนึ่งเสียง แล้วก็ ทีโด ตรงนี้ตัวที่เจ็ดตัวที่แปดครึ่งเสียงนะครับ อันนี้ โครงสร้างเบื้องต้นนะครับอ่ะครูก็จะใส่ไปเลย นะ บันไดเสียง C อ่ะ ครูก็เป็น C D E F นี่ครึ่งเสียงอยู่แล้วนะครับ G A ต่อไปตัวเจ็ดตัวที่แปด B กับ C นะครับ ตรงนี้นะ ครูกำหนดให้ตัว S นะครับ เป็นครึ่งเสียงนะคือ เซมิโทนนะครับ ตรงนี้ ต่อไปครูกำหนด ตรงนี้ นะครับ สัญลักษณ์แบบนี้คือหนึ่งเสียงก็คือโทนนั่นเอง นะครับ ไปเลยโทน โทนนะครับ อ่ะ ตัวที่หกไปเจ็ดก็โทนเหมือนกัน อ่ะนะครับตรงนี้คือบันไดเสียงแรกคือ C major นะครับ ต่อไป ลำดับต่อไปที่เราจะนำมาเขียนก็คือตัวที่ห้าของบันไดเสียงนั้น ตัวที่ห้าก็คือเสียง G ครับนักเรียน ตรงนี้อ่ะ นี่คือเสียง G นะครับ เรานำมันลงมา อืม แล้วเราก็เขียนไปเลยแปดตัวนะครับ G A อ่าตัวที่สามกับตัวที่สี่ นะครับ และ G ตรงนี้นะครับ อันนี้เรามาดูเรามาดูกันนะครับนักเรียนว่า บันไดเสียงนั้น อ่ะ G ไป A นะครับ G ไป A หนึ่งเสียงแล้วนะครับ ตรงนี้ ต่อไป A ไป B หนึ่งเสียงแล้ว ต่อไป B ไป C ตัวที่สามกับตัวที่สี่อ่าครึ่งเสียงแล้วนะครับเป็นครึ่งเสียงอยู่แล้วนะครับตรงนี้ สมบูรณ์ ต่อไป C ไป D ตรงนี้ อ่า สมบูรณ์นะครับ หนึ่งเสียง ต่อไป D ไป E หนึ่งเสียงสมบูรณ์ครับ E ไป F E ไป F ตรงนี้มันเป็นครึ่งเสียงแต่ในนี้นะครับในนี้เขาต้องการให้เป็นเท่าไหร่ครับ ให้เป็น หนึ่งเสียงนะครับหนึ่งเสียงนะ E ไป F ตรงนี้ มันเป็นครึ่งเสียงเพราะฉะนั้น F กระโดดขึ้นมาตรงนี้ เป็น F sharp นะครับ F sharp จากนั้น E ไป F sharp ก็ห่างเท่าไหร่ครับโทนแล้วนะครับเราก็ใส่ sharp ที่ตัว F ไปนะครับ เรียบร้อยต่อไป F sharp ไป G F sharp ไป G นะครับตัวที่เจ็ดไปตัวที่แปด เป็นเซมิโทนสมบูรณ์นะครับบันไดเสียงนี้ นะ การหัดเขียนนะครับ ต่อไปตัวที่ห้า คือเสียงอะไรครับนักเรียน ตัวที่ห้าคือเสียง D นั่นเอง เสียง D อ่ายกมันลงมาเลยครับ นะซึ่งครูก็มี วิธีการยกลงมาคือเราจะยกมาเนี่ยสี่ตัวสุดท้ายเนี่ย เราจะนำลงมาเขียนเลยครับ มันจะสมบูรณ์อยู่แล้ว นะ นำลงมาเลยครับเขียนเลยครับ D E F sharp G ที่เราจะต้องมา เขียน ต่อก็คือ ห้าตัวสุดท้ายนะครับ อ่าตรงนี้สมบูรณ์เซมินี่ตัวที่หนึ่ง สอง สอง สามแล้วก็สาม สี่ ที่เราจะต้องมาเขียนก็คือ A B C และ D นะครับคราวนี้เราก็มาดูว่า G ไป A เป็นไงครับ G ไป A มัน G ไป A มันหนึ่งเสียงแล้วนะครับ G ไป A หนึ่งเสียงแล้ว หนึ่งเสียงนะครับ ต่อไป A ไป B ตรงนี้นะครับ A ไป B นะครับ A ไป B หนึ่งเสียงแล้วนะครับ A ไป B หนึ่งเสียงแล้ว ต่อไป B ไป C ครับนักเรียน อ่านะครับ B ไป C เขาต้องการให้เป็นหนึ่งเสียงแต่นี่เลยเรากระโดดมาเลยครับ เป็น C sharp นะครับ C ติด sharp เป็นหนึ่งเสียงละ ต่อไปตัวที่เจ็ดไปตัวที่แปดนะครับเจ็ดไปแปดนะ C sharp ไป D ครึ่งเสียง เซมิโทน สมบูรณ์ ต่อไปบันไดเสียงต่อไปครับที่เราจะต้องยกยกลงมาเขียนบันไดเสียงอะไรครับ A major นั่นเองสี่ตัวท้ายนี้เอาลงมาเลยครับนักเรียนนะครับนี้เป็น A มีอะไรครับ B C sharp D นะครับสี่ตัวตรงนี้ทำเป็นโทนเรียบร้อย ตรงนี้ก็เซมิโทนเรียบร้อยต่อไปที่เราต้องเขียนก็คือสี่ตัวท้ายนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ E F G A อ่ะนะครับอันนี้เราก็มาดูนะครับ มาดูว่า D ไป E นั้นเป็นหนึ่งเสียงหรือยัง D ไป E หนึ่งเสียงแล้วนะครับ D ไป E หนึ่งเสียงแล้ว ต่อไป E ไป F เขาต้องการให้เป็นหนึ่งเสียงนะเขาต้องการให้เป็นโทน แต่ว่า E ไป F เป็นไงครับ E ไป F มันเป็นครึ่งเสียงนะครับ F ก็ต้องกระโดดมาที่ F sharp ถึงจะเป็นหนึ่งเสียงเต็ม ต่อไป F sharp ไป G แค่ครึ่งเสียงเขาต้องการให้เป็นหนึ่งเสียงครับ G ก็ต้องติดอะไรครับนักเรียน ติด sharp นั่นเอง ตรงนี้ก็ตัวที่เจ็ดกับแปดก็คือ G sharp กับ A เป็นไงครับ ครึ่งเสียงเซมิโทนเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์บันไดเสียงนี้นะครับ ต่อไปสี่ตัวที่เราจะยกขึ้นมา ยกอ่ะ <laughs> ยกยกลงมานะครับ ก็คือนี่ ตัวที่ห้านั่นเองนะ ก็เป็นบันไดเสียง E major นะครับ E major สี่ตัวท้ายยกลงมาเลยนะครับ E F sharp G sharp และ A ตรงนี้สมบูรณ์แล้วเราทำไว้แล้วนะครับเป็นโทน โทน ตรงนี้เซมิโทนต่อไปสี่ตัวท้ายก็เป็น B C D และ E นั่นเอง นะครับก็มาดู ดูกันต่อว่า A ไป B นะครับตอนนี้ A ไป B A ไป B ตรงนี้นะครับ A ไป B เป็นหนึ่งเสียงแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นโทนแล้ว ต่อไป B ไป C เขาต้องการให้เป็นโทน ตรงนี้ B ไป C มันเป็นครึ่งเพราะฉะนั้น C ก็กระโดดมาที่อะไรครับ C sharp นั่นเอง ก็เป็นหนึ่งเสียง ต่อไป C sharp ไป D C sharp ไป D ตรงนี้เป็นครึ่งเสียงอยู่เพราะฉะนั้น D ก็ต้องกระโดดมาที่อะไรครับ D sharp นั่นเองเป็นหนึ่งเสียงเต็ม นะครับ D sharp ไป E เจ็ด แปด ครึ่งเสียงนะครับ เซมิโทนสมบูรณ์ครับบันไดเสียงนี้ ต่อไปตัวที่ห้า ตัวที่ห้าลงมานะครับนักเรียนก็ตัว B นั่นเองบันไดเสียง B major แล้วก็สี่ตัวท้ายเหมือนเดิมครับนักเรียนสี่ตัวสี่ตัวท้ายนับจากเนี่ยห้า หก เจ็ด แปดตรงนี้เรายกลงมาเลยครับ ก็กลายเป็น B C sharp D sharp และ A สมบูรณ์แล้วตรงนี้นะครับเราทำไว้แล้วโทน ตรงนี้ก็โทน ตรงนี้ก็ เซมิโทนสมบูรณ์นะครับ ต่อไป สี่ตัวท้ายนั่นเองที่เราจะต้อง ทำนะครับนักเรียน สี่ตัวท้ายที่เราจะต้องทำก็คือ อ่ะอันนี้ คือเสียง อะไรเอ่ย A B C D อ๋อตรงนี้ครูเขียนผิดนะครับ เป็น E อืม E ต่อไป F G A และ B นั่นเองนะครับนะ ไป E ไป F นะครับ E ไป F ตรงนี้ เป็นไง มันเป็นครึ่งเสียงนะครับอ่าดูจากตรงนี้เลยโอ้ย ดูจากริมเปียโนเลยนะครับ อ่า E ไป F มันเป็นครึ่งเสียงแต่เขาต้องการให้เป็นหนึ่งเสียง หนึ่งเสียงก็กระโดดไปที่เลยครับนักเรียน F sharp นั่นเอง มันก็จะกลายเป็นหนึ่งเสียงนะครับ ต่อไป F sharp ไป G เป็นครึ่งเสียงเขาต้องการให้เป็นหนึ่งเสียงนะครับ G ก็ต้องติดอะไรครับนักเรียน ติด sharp นั่นเองนะครับ G ก็ต้องติด sharp ต่อไป G sharp ไป A เขาต้องการให้เป็นโทน แต่มันเป็นเซมิโทนอยู่ A ก็ต้องไปติดอะไรครับ ติด sharp ก็กลายเป็นโทน อ่า ตรงนี้สมบูรณ์แล้ว A sharp ไป B ครึ่งเสียงนะครับ สมบูรณ์นะ ต่อไปบันไดเสียงต่อไปที่เราจะต้องยกมาก็คือมันตัวที่ห้าครับ นักเรียนตัวที่ห้าคืออะไร F sharp เหมือนเดิมนะครับ บันไดเสียง F sharp major เราก็ยกมาสี่ตัวเลยตรงนี้นะครับ F sharp ไปแล้ว G sharp A sharp และ B ตรงนี้เราทำไว้สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ นักเรียน ตรงนี้เป็นโทนเรียบร้อย ตรงนี้ก็โทน ส่วนตรงนี้เป็นเซมิโทนเรียบร้อยนะครับ ที่เราต้องทำต่อก็คือ C D E F sharp ตรงนี้อ่ะเรามาดูครับนักเรียนว่า B ไป C ดูจากรูปรูปได้เลยนะ B อืมนะครับ มือลั่น B ไป C ตรงนี้นะครับ B ไป C B ไป C การให้เป็นหนึ่งเสียง C ก็ต้องกระโดดมาที่อะไรครับ C sharp นะครับ C sharp นี่เป็นโทนเรียบร้อย ต่อไป C sharp ไป D ครึ่งเสียง เพราะฉะนั้น D ก็ต้องกระโดดไปที่อะไรครับ D sharp ก็กลายเป็นโทนนะครับ D sharp ไป E ครับนักเรียน D sharp ไป E ครึ่งเสียง เขาต้องการให้เป็นอะไรครับ เขาต้องการให้เป็นโทนนะครับ E ก็ต้องติดอะไรครับ E ต้องติด sharp แต่ทำไม E sharp มันไม่มีริมเปียโนสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นในทางทางหลักการก็คือ E sharp ก็คือเสียง F นั่นเอง แต่ในทางทฤษฎีเราเขียนครับ เขียนแบบนี้นะ เพื่อให้เกิดให้มันเป็นครึ่งเสียงงั้น E sharp คือเสียง F เจ็ด ตัวที่เจ็ดไปตัวที่แปดเป็น F sharp แล้วสมบูรณ์นะครับ ตรงนี้ต่อไปบันไดเสียงสุดท้ายครับนักเรียน บันไดเสียงสุดท้ายของ บันไดเสียงเมเจอร์ทางชาร์ปขาขึ้นนะครับ ตัวที่ห้าตรงนี้คือ C sharp นะครับเราก็มาเขียนเลยนะครับนักเรียน C sharp เราก็ยกมาสี่ตัวเลยนะครับมี C sharp แล้วก็ D sharp มี E sharp นะครับ และ F sharp ตรงนี้เราทำไว้สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ C sharp ไป D sharp โทน D sharp ไป E sharp โทน E sharp ไป F sharp semitone เรียบร้อยต่อไปที่เราต้องทำนะ ก็คือ สี่ตัวท้ายครับ G A B และ C นั่นเอง C sharp นะครับ อ่าแล้วคราวนี้เรามาดู นะครับ F sharp ไป G ดูจากตรงนี้ F sharp ไป G เป็นครึ่งเสียงนะครับ เพราะฉะนั้น G ก็ต้องเป็น G sharp นะครับโดดขึ้นไปเป็น G sharp ตรงนี้เนี่ย ถึงจะเป็นหนึ่งเสียงนะครับนักเรียน ถึงจะเป็นหนึ่งเสียง ตรงนี้ ต่อไป G sharp ไป A เป็นครึ่งเสียงแต่เขาต้องการให้เป็น หนึ่งเสียง A ก็ต้องขึ้นมาตรงนี้ครับเป็น A sharp นั่นเอง มา A sharp ไป B ครับนักเรียน ครึ่งเสียงแต่เขาต้องการให้เป็นอะไรครับหนึ่งเสียง B ก็ต้องติด sharp นั่นเอง นะ B ติด sharp เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเสียงอะไรครับ เสียง C B sharp คือเสียง C นั่นเอง นะครับ B sharp คือเสียง C แต่ทางทฤษฎีเราก็เขียน B sharp B sharp ไป C sharp ครึ่งเสียงครับตัวที่เจ็ด แปด สมบูรณ์นะครับอ่ะคราวนี้นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า นะครับ บันไดเสียงเมเจอร์ทางชาร์ปขาขึ้นเนี่ย มันก็จะไล่ตั้งแต่ หนึ่ง sharp นะตรงนี้นักเรียนดูนะครับ จะไล่ตั้งแต่หนึ่ง sharp ไป ตรงนี้หนึ่ง sharp หนึ่ง sharp นะครับ อ่ะ หนึ่ง sharp ถูกต้องอ่ะหนึ่ง sharp ตรงนี้ สอง sharp คีย์อะไรครับ D major สาม sharp คีย์อะไรครับ A major สี่ sharp E major นะครับ ห้า sharp คีย์ B major นั่นเอง B หก sharp ครับ F sharp major อ้าว นะครับ หก sharp ก็คือ F sharp major สุดท้ายครับ ติด sharp ทุกตัวเลย ก็คือ C sharp major นั่นเองนะครับ C sharp major นั่นเองนะในทางทฤษฎีเราก็จะเขียน E sharp กับ B sharp นะ จริงๆ E sharp ก็คือเสียง F นั่นเอง ส่วน B sharp ก็คือเสียงอะไรครับนักเรียน เสียง เสียง C นั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับบันไดเสียงเมเจอร์ขาขึ้นนะครับทางชาร์ปนะคุณครูก็ได้สรุปไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปในกลุ่มไลน์นะครับ ในรูปแบบของรูปภาพให้นักเรียนได้ศึกษาพร้อมกับวิดีโอนี้นะครับ ให้ศึกษาพร้อมกับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนหัดเขียน สัปดาห์ต่อไปนะครับสำหรับชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของบันไดเสียงเมเจอร์นะครับ ขาขึ้นเหมือนเดิมแต่เป็นทางแฟลตนะครับ ทางแฟลตทางแฟลตก็คือเสียงที่มันลดลงนะเครื่องหมายแฟลตเครื่องหมายแปลงเสียงนะครับนะลดลงครึ่งเสียงนะครับอ่ะสัปดาห์หน้าเจอกันนะครับนะสัปดาห์นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ชั่วโมงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน